กรับสุขเสมอมันเสมอมันเนาะเครือไหมความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีครับพี่น้องป้องไป สู่หม่องสู่บอนครับ ขอต้อนรับรับต้อนพี่น้องเข้าสู่ช่วงของรายการเว้าสู่กันฟังครับ ดำเนินรายการโดย ทิดพรคนเก่าคนผู้หายเว้ามวนครับพี่น้อง เมื่อนี้สีน้ำพี่น้องป้องไปมหูจัก นะครับ พระองค์หนึ่งอ่าถ้าเอ่ยชื่อนี่อาจจะมีคนหูจักแน่บ่คนบ่หูจักแน่แต่ว่าส่วนมากต้องหูจักอย่างแน่นอนถ้าคนเล่นพระ ถ้าคนเลื่อมใส นะครับ ในบารมีนะครับ พุทธคุณของหลวงปู่ทิมอิสริโก แห่ง วัดละหารไร่ เทพเจ้าแห่งตะวันออกครับ นี่คือขุนแผนพิมพ์ใหญ่ผงพายกุมารครับพี่น้อง นะครับของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ อ่า ถ้าบางผู้บางคนหูปั๊บนี่เรื่องของพุทธคุณอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นี่โอ้ยหูพึ่งนะครับอยากได้แท้ๆนะครับเพราะว่าอย่างพี่น้องครับ อ่า พุทธคุณนี่บ่ว่าสิเป็นเมตตามหายมแคล้วขาดคงกระพันชาตรีโภคทรัพย์ โชคลาภ มหาเสน่ห์ ผู้ใดได้ไปครอบครองผู้ใดเอาไปอาราธนาขึ้นข้อผู้นั้นล่ะพี่น้องเด้อเพิ่นว่า มีเพชรเม็ดงาม อ่าอยู่บนมือครับเอ่อไปไสคนก็ฮักไปไสคนก็เมตตาค้าขายก็ โอ้ยค้าขายก็ดีพี่น้องครับนี่คือขุนแผนพิมพ์ใหญ่ ผสมผงพายกุมารครับของหลวงปู่ทิมนะฮะ สวยงามพี่น้องครับ พระองค์นี้ผมบ่เคยนำมาให้ผู้ใดได้เห็นครับได้เบิ่งครับ เป็นพระอยู่ในข้อไอทิดพร นะครับได้มากครับพี่ไส้ตั้งแต่สมัยไปห้องเพลงอยู่ที่ จังหวัด ชลบุรีครับ ปีสามกัวสามสองได้มาปีสามสองนะครับนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อเหลืองนะครับเนื้อเหลืองนะฮะอันนี้อันนี้นิ้วนี่เหลืองเพราะยังดอก ข่อยอาบน้ำข่อยท่าหนาข่อยเอามักขบินท่าหนาข่อยแต่อันนี้เนื้อเหลืองนะครับเพราะว่ามีส่วนผสมของ ว่านดอกทองครับ บางผู้บางคนเว้ยไอ้ทิดพรเจ้ามาบอกอันอันคำหยาบแถบ่ได้บอกคำหยาบครับว่านดอกทองนี่มีจริงพี่น้องครับ อ่าว่านดอกทองนี่ อ่าเป็นว่านมหาเสน่ห์ครับพี่น้องครับถ้าผู้ใด ได้นะครับ อ่าเอาไป อ่า มีในตัวเจ้าของนะครับเป็นเมตตามหายมไปเห็นไผกระสงหลงเสน่ห์ได้เพิ่นว่าว่านดอกทองหายากนะพี่น้องนะครับเพิ่นนำมาผสม อ่าใน ของพระองค์นี้ครับพระองค์นี้ก็สิมีส่วนผสมบ่ว่าสิเป็น อ่า ผงอิทธิเจปัทมังตรีนะสิงเหนะครับ ผงพุทธคุณต่างๆนะครับ อาจจะเป็นหวานอ่าสิเป็นส่วนผสมต่างๆหวานพันแปดร้อยแปดนะครับที่ หาอันเพิ่นหามาได้นะครับ บ่ว่าสิเป็นสิ่งสำคัญนะก็คือผงพายกุมารนะครับ อ่าหลวงปู่ทิมเพิ่นได้นำผงพายกุมารมาผสมนำ อ่าบ่ว่าสิเป็น เป็นผงพายนะครับของ อ่า ส่วนกะโหลกศีรษะหรือส่วนต่างๆนะครับเพิ่นให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับไปนำหา เอาผงพายกุมารมาผงกุมารกุมารนี่บ่แม่นได้เอามาง่ายๆพี่น้องครับอืม ต้องเป็นคนตายทั้งกลมครับ ตายท้องกลมนั่นแหละตายทั้งกลมนะครับ เอ่อ ต้องตาย วันเสาร์เผาวันอังคารเท่านั้นพี่น้องครับเกิดปีขานเท่านั้นครับพี่น้องครับเนี่ยบ่แม่นว่าสิเกิด ปีนั้นปีนี้ได้ต้องเกิดปีขานพร้อมเด้ อ่า เกิด แล้วก็ตายวันเสาร์เผาวันอังคารพร้อมครับและผู้ที่จะไปเอาก็ต้องมีวิชาครับอาคมที่แกร่งกล้า นะครับมีความสามารถนะครับสยบ สยบได้ได้พี่น้องครับสยบอ่าผีก็สยบวิญญาณนี่ได้ บ่แม่นสิเข้าไปเอาบ่ลองกองแกงเอากันง่ายๆนี่ว้ายผมสิบอกให้เลยครับพี่น้องครับ เอ่อแล่นป่าลาบนะครับอืมบ่ต้องจ้างรถไถนะครับรถเกตรถเบคโคแหละครับพี่น้องป่าลาบแล้วครับพี่น้องครับ อ่าตัวไผ่ตัวเผือกนะครับเฮ็ดบ่เป็นนะครับรับรองว่าเพิ่นว่านะถึงชีวิตได้นะครับเพราะว่าเป็นผีที่เฮี้ยน เขาเรียกว่าผีสีตา อืมเพราะว่ามีทั้งแม่ทั้งลูกพี่น้องครับอยู่ในตัวเดียวกัน อ่าถ้าผู้ใดไป อ่าเอาไปนั่นไปนี่เนี่ยครับเฮ็ดบ่ถูกตัวต้องบ่มีวิชาอาคมนี่ รับรองแหละครับพี่น้องครับ ชีวิตท่านจะหาไม่นะครับอย่าไปหาเล่นเพิ่นว่า แต่ว่าหลวงปู่ทิมมันก็ได้ เอามาเฮ็ด ได้มาเฮ็ด อ่า ส่วนผสมของพระขุนแผน ผงพายกุมารอันนี้คือพิมพ์ใหญ่ครับเป็นพิมพ์ที่นิยมราคาหายากครับพี่น้อง บางผู้บางท่านถามว่า อธิพร ปีสิบเจ็ดน่ะมีบ่นะครับ ผมก็เลยได้สอบถามไปทางปีไส้นะครับหรือว่า ผู้ที่หู้คำบอดวงการพระเครื่องแล้วก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับคนแถวนั่นแหละระยองครับบ้านค่ายมันบอกว่าถ้าสร้างปีสิบ เจ็ด ก็ต้องเห็น นะครับก็ต้องเห็นนะครับในหมู่บ้านหรือว่าในระยองบ่มีบ่เห็นนะครับ เพราะว่าเพิ่นสร้าง ผงพายกุมารนะครับเป็น พิมพ์ขุนแผนเนี่ย ถึงปีสิบห้า สร้างปีสิบถึงปีสิบห้าแล้วก็สร้างมาอันสร้างมาตั้งแต่ปีศูนย์สองบอกเพิ่นว่าเนาะอันนี้ผมก็ บ่ฮู้คือกัน นะแต่ว่าเพิ่นก็บอกให้ฟัง ผมก็มาเว้าให้พี่น้องปองไป สืบทอดอีกเที่ยนึงให้พี่น้องไปไปได้ฟังอีกเที่ยนึงนะครับ เอาสิเป็นปีใดก็ดีหมดละขอเป็นของเพิ่นนะครับ เมตตามหายม แขวขาดคงกระพันชาตรีมหาเสน่ห์นี่บ่ต้องห่วงครับยังมีพิมพ์นะครับยังมีพิมพ์เล็กอีกเลยครับ เพิ่นเฮ็ดไว้หลายครับพี่น้องครับอ่าสิมีพิมพ์เล็กอีกพิมพ์น้อยอีกอ่าขุนแผนพิมพ์น้อยอีกแล้วก็สิมีพิมพ์ไพ่คูอีกเด้พี่น้องครับนะครับพี่น้องสังเกตครับความสวยครับ สีบอนนี่ครับเป็นบ่แม่นเป็นสีท่าธรรมดาเด้พี่น้องครับผมสิบอกฟังครับสีบอนนี่บ่แม่นสีท่าธรรมดาเด้ เป็นทองคำเลยพี่น้องครับ หลวงปู่ทิมนะครับเพื่อนให้ลูกเพื่อนให้ลูกศิษย์ลูกหาเพื่อนนะครับ ไปที่ไปหาทองคำครับที่เหมืองทอง เป็นเม็ดทรายทองนะครับมาบด มาบด นะครับ ส่วนผสมมาบด แล้วก็มาผสมนะครับ แล้วก็ยังมีนะครับทองคำเปลวที่ติดอยู่พระประธานนะครับอยู่ในวัด ขูดออกมาผสมกันแล้วก็ยังมี น้ำมันพระเจ้าตาก นะครับมาผสม นะครับมาเคี่ยวใส่กันแล้วมาท่าลงครับ พระองค์นี้สิออกสีเหลืองนวลครับ ถ้าซ่องดีๆนะครับ มีคนซองเพิ่นขอขอขอเบิ่งนะครับเพิ่นว่าป๊าดไอทิดพรเพิ่นว่า ปันเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังเพิ่นว่านวลนวลนวลงามเพิ่นว่านะครับสวยงามมากครับ เป็นพุทธศิลป์ที่สวยงามมากพี่น้องครับ อันที่เห็นเป็นขาวๆกับกากขาวๆนี่ก็คือนี่คือเป็นส่วนผสมเป็นความแห้งนะครับของ อ่ากระดูกนะครับกระดูก ผงพายนะพี่น้องนะครับพดออกมานะครับพี่น้อง พระองค์นี้นะครับสะก้อนนี่เลี่ยมทองเปิดหน้าไว้นะครับก็เลย ขนาดสึกจักหน่อยหนึ่งนะครับแต่ก็บ่ปานใด ก็ยังจัดอยู่ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับพระองค์นี้นะครับ พระพิมพ์นี่ของ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ เป็นพิมพ์ที่ราคาแพงที่สุด สงวนราคากะ หลักล้านขึ้นนะฮะ เพื่อนบอกว่าให้สังเกตครับ ด้านเขียนนะฮะนี่นะตัวหนังสือนะฮะวัดละหารไร่ นะครับระยองเนี่ย นะครับเป็นว่าตัวหนังสือสีเป็นยังสี่ สีบงอ่าสีคดกันยังสี่นะครับสีบ่ตรง อ่า ให้สังเกตขางครับ สิปิ้นขอบจะปิ้นนะฮะขอบจะปิ้น เบื้องตะกรุดพี่น้องครับเบื้องตะกรุดเด้อนะครับเบื้องตะกรุด ตะกรุดนี่จะบ่แบนนะฮะตะกรุดนี่ก็บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องครับ หลวงปู่ทิมเพิ่น ลงไปปลุกเสกนะครับใต้น้ำเลยครับ อ่าเป็นสมงสมงบ่ได้พี่น้องครับ อ่าถ้าคนว่าตะกรุดเพิ่นก็ศักดิ์สิทธิ์คักเลยครับ ถ้าผู้ใดได้ตะกรุดของหลวงปู่ทิมนะครับโดยเฉพาะผู้ที่ อ่าคลอดลูกยากเนี่ย ได้ตะกรุดเพิ่นไปก็คลอดลูกง่าย อ่า ทั้งเมตตาทั้งมหานิยมครับทุกอย่างครับของหลวงปู่ทิมนี่เป็นพระเขาเรียกว่าเทพเจ้า แห่งภาคตะวันออกครับ นะครับ ต้องสังเกตเด้อ ให้สองพี่น้องสังเกตเบิ้งครับเบิ้งหูครับความสวยงามนะครับความสวยงามอ่าให้สังเกตตรงนี้นะฮะตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อนอ่ากุมารสององค์สิบ่สิบ่คือกันครับ อ่าองค์ผีสีใหญ่องค์ผีสีน้อยนะครับเบิ้งมือครับ นะครับเบิ้งที่ว่าพนมมือนะฮะนี่ครับจะเป็นริ้วตรงนี้ ให้สังเกตนะครับ อดีตสิมี เขาเรียกเอ่อ กำไลขานะครับนะครับกำไลขาสองอันนี้นะครับมาหอดขาตรงนี้นะครับแล้วสีมีตรงนี้ครับปลายครับ สีมีเส้นเกินวิ่งฟูบตรงนี้ครับ แล้วตรงนี้ครับสีมีเส้นนะครับหนึ่งเส้นสองเส้นนะครับให้สังเกตตรงขานะครับอืม อ่าตรงแขนตรงนี้ครับ จดลงมานี่ปั๊บมือเลยครับที่บางเป็นขึ้นเล็บนะฮะจิกไปหอดผีนะฮะ ครับตรงนี้ก็สิเป็นวีบมาหอดตรงเอวนะครับเบื้องตรงหูแล้วพี่น้องเด้อตรงหูนี่จะลดตรงนี้นะครับ งามตรงจุดบ่าสวยงามมากนะครับ ตรงข้อนะฮะสีมีเส้นเขาเรียกเส้นวาสนาข้อนะครับหนึ่ง สองสามเส้นอยู่ตรงนี้นะครับให้สังเกตความสวยงาม นะครับ อันนี้เขาบ่ได้วิชาการหลายนะครับเขาสิมาเว้าเรื่องของ อ่า พุทธคุณเพิ่น อาทิตย์พรนี่ก็เคยเจอครับ กับเจ้าของนะครับตอนนั้นนะฮะ ตอนนั้นนี่ เลิกจาก ร้องเพลงครับกับบ้านคาเฟ่ นะครับเกิดอุบัติเกิดอุบัติเหตุนะครับได้รับอุบัติเหตุจากพระส่งให้ข่อยเนาะ สักไข่บ่รับกับมัน <laughs> ได้รับอุบัติเหตุครับ มอเตอร์ไซค์ชนกับรถเก๋งนี่ครับ ปีสามสิบสี่ สามสิบห้านะครับได้พระองค์นี้มา สองสาม ปีแล้วนะฮะ นะครับแต่ก่อนนี่ได้พระมาองค์ใดเหลี่ยมทองหมดเลยครับพี่น้องครับเพราะว่าทองมันบ่แพง แต่สมัยนี้ครับบาทหนึ่งสองหมื่นกว่านี่บ่ไหว <laughs> เหลี่ยมบ่ไหว ใจสิขาดแล้วเอ้ยเพิ่นแล้ว เออ นี่ครับพี่น้อง ขับรถไปพี่น้องครับ ไปอุบัติเหตุนะครับชนกับรถเก๋ง นะครับตรงๆฮะ ไอ้ที่พอดเนี่ยลอยเลยครับ ขาดรถเก๋งไปไปตกอยู่อีกทั้งฝากหนึ่งถนนอีกเลนหนึ่งนะมันมี ถนนสองเลนนะครับ อยู่เกาะกลางถนนมอเตอร์ไซค์ข้อหักครับ สมัยก่อนนี่โอ้ย ผู้ใดบ่ฮู้จักบ่เคยเห็นนะครับหรือว่า สมัยก่อนอากิล่านะครับซูซูกิอากิล่าเป็นรถที่แพงนะครับพี่น้องครับได้รับความนิยมมากนะครับสวยที่สุดนะครับเป็นรถที่สวยที่สุด ออกมาปั๊บข่อยก็ซื้อสดซะเลยแหละครับ อ่าสมัยก่อนน่ะเจ็ดแปดหมื่นบ่ธรรมดาเด้ครับ สมัยก่อนนี่ เงินบ่แม่นหน่อยเด้เออซื้อรถ ซื้อสดเลยว่าเถอะ อืมสิถูกสิแพงสีแดงไว้ก่อนนะครับโอ้ยแม่นมึงได้ผู้สาวห้องกีดกาใส่พุ่นละเห็นอากิล่าเนาะพี่น้องครับรถงามอีหลีบ่เถอะ ความแรงความเร็วนี่บ่ต้องห่วงครับกลับบ้านเนาะ ทั้งง่วงนอนพร้อมทั้งห้องเพลงทั้ง เออได้รับดีกรีเข้าไปพร้อมพี่น้องครับ เออสมัยก่อนนี่ยังบ่มีเด้พี่น้องครับเป่าแอลกอฮอล์นะครับยังบ่มีเด้ ขับรถขับล่าแต่ก็กับเบิ่งแล้วถ้าส้นกันก็เบิ่งเบิ่งว่ามาผิดทางบ่จังซั่นจังซี่บ่อุบัติเหตุเป็นจังไดเกิดจังไดก็ อ่า เผอิญเผอิญครับไป ส้นกับรถเก๋งครับ รถยุโรป เอาง่ายๆครับเบนซ์นี่ละง่ายๆรถพี่น้องครับ เออผู้ยิ่งเป็นผู้ขับครับ ผู้ยิ่งเป็นผู้ขับ เออ อันผู้ขับนี่ก็บ่ธรรมดาครับ อืม เออเป็นผู้มีอันจะกินพร้อมเศรษฐีพร้อม แต่ว่าเขาเป็นผู้ผิดนะครับ เขาขามเล่นมาส้นกับกับสิเลี้ยวมานะครับสิเลี้ยวเขามากับมาส้นกับไอทิดพรนะครับลอยเวิงรถรถในข้อหักข้อเบี้ยวนะครับหมุนอับยับครับ แต่ไอทิดพรบ่เป็นอย่างครับเสียสูตรเนี่ยนักร้องนี่ขาดแล้วครับพี่น้องครับขาดครับลุงลิงเลยเกงนี่ขาดครับเห็นว่าส่งในเลยครับรองเท้าเนี่ยจักไปไขขางหนึ่งขาดรองเท้ารองเท้าหนังเลยครับพี่น้องครับอ่าบูทหุ่มเอ่อบูทเนี่ยฮะขาดแต่คนบ่เป็นอย่างเออแต่ก็เจ็บนะครับเจ็บภายในอยู่นะครับแต่ว่าก็ใบละอันตรายละอ่าถลอกนิดๆหน่อยๆนี่ครับแขวนพระองค์นี้แหละครับผมตึงหวงครับมีคนมาให้ราคาผมแล้วครับเจ็ดหลักนะครับเจ็ดหลักแก่ๆผมบ่ให้เพราะว่าเป็นพระที่ติดตัวไอ้ทิดพรมานี่บ่ให้ผู้ใดเบิ่งครับเอาไว้ในข้างในครับบ่ได้โซ่ครับส่วนมากเนี่ยเสี้ยนพระเข้าไปนั่นไปนี่เขาไปตลาดพวกกันก็จะโซ่พระข้างนอกได้ผมบ่โซ่ครับองค์นี้ผมโซ่แต่องค์อื่นองค์นี้ผมบ่โซ่ครับเดี๋ยวนี้เอาให้กับผู้ใดเบิ่งเขาก็เบิ่งบ่เป็นครับเบิ่งยากเออหาเสี้ยนเก่าๆยากครับเสี้ยนเก่าๆที่เขาฮู้นะครับเบิ่งนี่เขาสิฮู้เลยครับว่าพระแท้บ่แท้พระเป็นจังไดเสี้ยนสมัยนี้ครับอ่าบ่ได้เว้าร่วมกันเบิดเลยครับเออปวดหัวครับพี่น้องป้องไปครับอืมเออต้องศึกษาครับพระเขาต้องศึกษานะครับต้องเบิ่งเออสมัยก่อนนะครับมีหนังสือเนาะมีหนังสือเด้ผมซื้อหนังสือนะครับพี่น้องครับเบิ่งศึกษาพระศึกษาประวัติเออสมัยนี้เขามี Google มีอ่า YouTube ครับอันผู้เข้าไปเบิ่งก็ต้องไปเบิ่งมันต้องมีต้องเข้าไปเบิ่งที่ว่าเป็นประวัติแท้ๆนะครับเป็นของแท้ๆนะครับแต่จังไดก็ต้องสู่หนังสือหนังสือที่ผมอันเก็บสะสมสมัยก่อนนะครับเพราะว่ามันถ่ายมาจากของแท้มีประวัติเพราะว่าถ้าเป็นพวกนี้เขาแบบว่าพวกที่โพสต์ลงไปขายก็มีขายพระขายนั่นขายนี่ก็มีก็เลยสับสนกันแล้วก็เรียนรู้จากผู้ที่หูน้ำนะครับผู้ที่เขาเรียนรู้ผมก็เลยได้หูได้ลักษณะจังสันว่าเป็นจังซี่นะครับเบื้องครับขอบปิ้นครับนะครับนะฮะเบื้องสีบ่อนนะครับบ่แม่นว่าเป็นสีบ่อนนะครับบ่แม่นเอาแผ่นทองมาปิดนะครับอันนี้เพิ่นท่านะครับผสมกันนะครับกับน้ำมันพระเจ้าตากนะครับความสวยงามนะครับนี่คือเป็นขุนแผนพิมพ์ขุนแผนผงพรายกุมารพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์นิยมที่รับความนิยมมากนะครับตรงเป็นจังซี่ครับพี่น้องครับสังเกตนะครับความอ่อนช้อยหน้าอกตรงใหญ่เอวนี่เห็นไหมครับอ่า เบิ่งครับสังเกตให้ดีครับพี่น้องครับ ให้ดูเนื้อนะครับ ดูเนื้ออ่านะครับปันพระสมเด็จวัดระฆังแหละครับจะเนื้อนะครับตัวบางเห็นนะครับ ความสวยงาม อืม นะฮะ สวยงามมากเลยครับพี่น้องปองไปครับ ไปห้องเพลงมองใดครับกับติดตัวไปตลอดหอยข้อไปตลอด อ่าแคล้วคลาดตลอดไปห้องเพลงเลยกับมีความอ่ารู้สึกว่าอุ่นใจ อืม แม่ยงแม่ยกเพิ่นกับ ให้ความหักความเมตตาบ่ถึงผู้ที่ขับรถชนไอ้ทิดพรนั่นนะครับเอาไปเอามากับไปเป็นแม่ยกไอ้ทิดพรซ้ำ <laughs> เพิ่นก็ดูแลประจับตัดสุดให้น้อยแต่เสือให้ไม่ รถจากมอเตอร์ไซค์ครับกลายไปเป็นรถเก๋งทันทีเลยครับพี่น้องเปลี่ยนให้ใหม่เลยเพิ่นว่า <laughs> นั่นแหละอาจจะเป็นพุทธคุณทั้งพระเครื่ององค์นี้ก็ได้พี่น้องป้องไปนะครับ นี่คือพระเครื่อง อ่าเป็นพระสมเขาเรียกว่าสมเด็จก็ได้เขาเอิ้นสมเด็จก็ได้บางคนก็เอิ้นพระขุนแผนก็ได้สมเด็จขุนแผนก็ได้อ่าพระขุนแผน อ่าพระขุนแผน ผงพายกุมารนะครับของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับเทพเจ้าแห่งตะวันออกวัดละหารไร่จังหวัดระยองนี่คือเป็นพิมพ์ใหญ่ครับนะครับให้สังเกตนะครับขาวๆนี่เขาจะเป็น เขาเรียกว่าแห้งนะครับลากมากขาวๆเป็นกลากนะคือเป็น เอ่อเขาเรียก อัน เป็นความแห้งนะครับ ส่วนผสมของกระดูกนะครับกระดูกผงพายกุมารนะพี่น้องเห็นไหมครับเบิ้งครับความสวยความงามนะครับสวยงามมากจริงๆนะครับ เออ รักษาสุขภาพไปด้วยพี่น้องครับช่วงนี้โควิดนะครับระมัดระมัดระวังน้ำออกจากบ้านก็ จะลืมใส่แมสนะพี่น้องครับ ปิดปากปิดดังเฮาไว้นะครับ บ่มีผู้ใดดอกครับที่จะดูแลเฮาแต่กับตัวเฮาเนี่ยครับดูแลเจ้าของเองนะครับ อ่า นั่นตายให้โควิดก็ได้นั่นหนีให้เนาะพี่น้องเนาะอืมเฮาก็ลำบากเขามาหากินก็ลำบากครับ บ่ถึงไอ้ทิดพรเคยได้ไป ห้องเพลงทางสปป.ลาวเมืองลาวนะครับไปพ่อพี่น้องปองไปแฟนเพลงเพิ่นพาไปเที่ยวไปยามกัน ไปทางนครเวียงจันทน์นะครับนครเวียงจันทน์ ที่อาทิตย์พรไป นะครับ ไปพักทางโรงแรมนั่นแน่ไปพักทางไปห้องเพลงแล้วก็ไปพักทาง แฟนเพลงพี่น้องปองไปทางพูนโอ้ยการต้อนรับเป็นยังหอมยังสูงครับเพิ่นพาไปเที่ยวบ้านหนึ่งครับ บ้านหน้านาด หน้าลาดหรือหน้านาดนี่แหละ นะครับออกไปทางพุละ เพิ่นพาไปทาง นครเวียงจันทน์เลยขี่ออกไปทางพุละผมก็บ่ฮู้จักแล้วเพิ่นพาไปเนาะ เออ หมู่บ้านนี่โอ้ยอุดมสมบูรณ์พี่น้องครับเพิ่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับเฮ็ดฟาร์มปลา ปลาเนี่ยเพิ่นเลี้ยงเนี่ยโอ้ผมเบิ่งครับบ่อปลาเนี่ย บ่ต่ำกว่าสามไร่สี่ไร่นะครับบ่อหนึ่งแล้วก็เลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ไข่ไก่เนื้อพร้อม ก็เฮ็ดแบบว่าเป็นสั้นขึ้นมานะพี่น้องครับอุดมสมบูรณ์ โอ้ยหอยบักจูบหอยจูบนี่พี่น้องครับหอยจุ๊บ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 เนี่ยป๊าดหน่วยใหญ่ครับพี่น้องครับ เอ่อทิดพรก็ได้แกงแล้วครับพี่น้องครับแกงสู้กันกินแล้วมักเฮ็ดกับข้าว แกงแกงคั่วหอยขมมาแล้วบ้านเขาก็ปลูกไปหมดได้ครับพี่น้องครับผัก ปักหุ่งอีหยังผัก ผักแตงแตงคั่วก็กูก็ปลูกไปหมดครับผักอ่าอีเลิศอุ้ย อย่าไปว่าเอิ้นผักอีเลิศเด้อต้องผัก คุณเลิศนักผักนางเลิศน้องสาวเลิศนะคะเพิ่นว่า <laughs> เอามาแกงใส่กะทิ บักพร้าวก็อยู่บนต้น เออ ขูดบักพร้าวก็ขูดบักบีบด้วยสารพี่น้องป้องไปครับโอ้ยสอก เฮ็ดให้เขากินกันเพิ่นว่าโซแซ่บเพิ่นว่า แซ่บหลายอาทิตย์พรจะเฮ็ดกับข้าวแซ่บผมสิเป็นพ่อไปไสกะซ่างผมสิเป็นพ่อครัวครับ อ่ามักเฮ็ดกับข้าวอืม <laughs> โอ้ยพี่น้องครับ เพิ่นก็เว้าเรื่องนึงให้ฟังพี่น้องครับอ่าบ้านนั้นที่เป็นบ้านของเราซื้อ พ่อใหญ่พรม ทั้งผู้สิเอิ้นตุเด้ครับเอิ้นตุตุนะครับผู้เฒ่าก็เอิ้นตุตุตุพรมเนาะ เออเพิ่นบอกให้ฟังเรื่องนี่แตะก่อนนี่อาทิตย์พรมองนี่ยังบ่ทันไปเป็นเอ่อเป็นบ่อป่าเป็นเจริญปานใดเด้สมัยก่อนมันสิเป็นป่าบ้านสิห่างกันเด้ ขโมยกระโจรก็หลายผีก็หลายเด้เพิ่นว่าสมัยก่อนเพิ่นว่าผีเปรตก็มีเพิ่นว่าเออ ผีปอบผีกระสอกระสือเพิ่นก็บ่ให้ฟังเนาะสมัยก่อนเนาะอ่าคนโบราณโบราณเพิ่นว่าสมัยก่อนน่ะสิมีเด้ผมว่าเนาะอาจสิมีเด้ประเทศไทยมีประเทศอื่นก็อาจสิมีคือกัน สิเว้าเรื่องนึงให้ฟัง เว้าเรื่อง ปู่ย่าตายายเราฟังแม่ยายศรีแต่ก่อนบ้านหลังนี้ที่มีบ้านหลังนึงที่ที่ที่รื้อไปแล้ว บ้านแม่ยายศรี อ่า เรื่องนี้เกิดขึ้นร้อยกว่าปีแล้ว อ่าแม่ยายศรีนี่แล้วมีลูก สามคนก็แต่งงานแต่งการไปหมดออกเหย้าออกเลือดไปหมดแล้ว อ่าผัวก็ตาย อยู่ผู้เดียวเป็นแม่ห่างแม่ใหม่อยู่ผู้เดียว เออ ก็นี่ละเลี้ยงงัวลงงัวหลายอืมเลี้ยงงัวหลายทุกทั้งเล่าสิเป็นงัวแก่นนะพี่น้องครับงัวแก่น อ่างัวตัวบ่ใหญ่คือบ้านเฮาเด้เป็นงัวแก่นอืม เออ แต่ว่าจิตใจแต่ว่าตาฮักตาอ่อนซ้อนครับพี่น้องครับ เอ่อเรื่องความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องไมตรีจิตนี่คนทางพุ่นผมยอมรับว่า เป็นคนไมตรีจิตที่ดีมากนะครับพี่น้องครับคนพี่น้องทางลาวนะครับ เออ ที่นี่ เพิ่นว่าคนเฮา อ่า ดำเนินชีวิตบ่คือกัน นะครับเอ่อสมัยก่อนนี่ครับ สิมีห้องเอ่อสมัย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 ก่อนสิมีห้องน้ำห้องท่าเด้ครับคือบาดเฮาสมัยนี้เด้ อ่า อ่าบ่มีหัวหาน อ่าบ่มีห้องน้ำคือจังซี่เด้ เอ่อสมัยก่อนนี่ ปวดหนักปวดเบาเขาก็สิเฮ็ดหม่องไว้ครับเฮ็ดเป็นสวนครัวไว้กันไว้ไว้ใกล้เขากับปลูกต้น อ่าเกิดเดี๋ยวเด็ดต้นหยัง เอ่อต้นกล้วยเอาไว้ อ่าคืนนั้นเป็นคืนเดือนมืดครับแม่ไอ้สีนี่เราก็ปวดจังสิปวดหนักปวดเบาแล้วครับแล้วก็เข้าไปบังเล่าอะละ มองกอกล้วยเล่าอะละแล้วก็จะปลูกผักปลูกมีไว้ละพี่น้องป้องไปเท่านั้นละแล้วก็ไว้ผักสวนครัวเล่าเอ่อผักหอมเปรย์แน่อีตรงอีตูแน่พริกแน่อย่างแน่ก็ปลูกไว้นั่นแหละครับพี่น้อง ผักซีลงผักซีลาวอืม ผักหอมหินจังซี่นะเขาจะปลูกเอาไว้เนาะคนอีสานเนาะ เอ่อคนบ้านคนอีบ่ถึงคนคนอีสานว่าจะเป็นคนทางใดก็ได้ เอ่อคนสมัยก่อน บ่ได้ซื้อได้หาเด้ ก็เข้ามานั่นละตะเกียงตะกอนบ่มีไฟฟ้าครับมีแต่ตะเกียงตะเกียงน้ำมันก๊าซ แล้วก็ตะเกียงน้ำมันก๊าซแล้วก็ไปน้อยๆละ ก็ก็ได้ยินเสียงหนึ่ง ไอ้ โจรจนโอ้โจรสิมาปล้นงัวพี่น้องครับ แล้วก็ลี่แล้วเนาะก็กระย่านเนาะพี่น้องครับโจรก็ว่าเฮ้ย ไอ้เสีย ว่าไงลูกเพี้ย ชอบตัวไหนดึงมาเลยไอ้เสียนะครับเพี้ย อย่าเสียงดัง เดี๋ยวเจ้าของบ้านมันจะได้ยิน ครับลูกแพ้คนว่าบอกกันก็สิบอกกันละซุ่มหางกระได ซุ่มนิสัยบ่ดีเด้อ <laughs> เอาไปเอามาพี่น้องครับยายสีกระย่านแล้วเนาะครับ ยกมือขึ้นไปเนี่ย อาราธนาสาธุโอ้ยคุณพระศรีรัตนตรัยบ่สิเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกบ่ว่าสิเป็นอีพ่ออีแม่ปู่ย่าตายายปู่ป้าตาสังกะสีเอาซอยลูกกันเด้อพี่บ้านพี่พงจะได้ก็เว้าไปเด้อพี่น้องเนาะอย่าให้โจรมันพ่อเด้อมันพ่อมันขาข่อยตายแท้ๆเพิ่นว่าเออนึกได้ใจ แม่สีก็ขยับขยับเข้าไปพี่น้องดับตะเกียงได้พี่น้องครับย่านไฟตะเกียงเขาเห็น เออไฟตะเกียงปั๊บมันจะว่าคนมันจะเขามากเลยอีดาบฟันหัว เบะตายทีแล้วบ่ยั่งแล้วไม่ใช่สีขยับไปขยับไปครับพี่น้องครับความอุดมสมบูรณ์นะพี่น้องป้องไปเนาะสมัยก่อนบ่มีหอดยาขาแมลงบ่มีหยัง นอกล้วยก็ขึ้นมาพี่น้องครับใหญ่ก็แขนก็อาทิตย์พรเลยมั้งสิบกระเดืออยู่เนาะ ไม่ใช่สีก็ขยับขยับมานั่งลงพี่น้องครับ ก็นั่งลงตรงนอกล้วยแหละ ไอ้นอกล้วยใหญ่ๆล่ะ เออ นั่งลงแล้วบ่ลุกได้บ่นี่ อืม ก็สินั่งถือกบ่ได้บ่ฮู้จักละคิดเอาพี่น้องอะ นั่งไปนั่งมากับบิดซ้ายบิดขวาแล้วอุทานออกมาตอนนี้ โอ้ยคือคนแท้หนอ โอ้ยคือคนแท้หนอ โอ้ยโอ้ยเสียงกระเซ้าคักเนาะไม่ใหญ่เนี่ยก็ได้เนาะ <laughs> โจรได้ยินพี่น้องครับ บักโจรพันห้าร้อยสามตัวได้ยินนะ บักมิตรสาสีบ บักมูอิสาซัวเนี่ยก็ได้อืมเออเออมิตรเออเอาคุณว่า มิตรสาสีบมิตรกับมู สีบกับอิจฉาอืมอิจฉากับอิจฉาสีบอิสาเวียกซุปอิสาเวียก ตายแล้วพี่น้องครับ โจรมันมาได้ยินปั๊บไอ้เสีย เจ้าของบ้านมันเห็นเอาแล้ว เราสิมีภัยเพิ่นว่าพากันหนีเท่าเฮาเพิ่นว่าไอ้เสือถอย โอ้ยพี่น้องครับ อันนี้ก็บ่ได้เกี่ยวกับพระองค์นี้ดอกแต่บอกให้ฟังซื่อ <laughs> ถ้า ไม่ใช่สีเนาะพี่น้องเนาะบ่หัวเราถ้าเราวันบ่ได้นอกล้วยนอนี่นะพี่น้องครับ ว่าเราก็จะเสียพี่น้องครับไปถือปล้นได้แท้หรือว่าปู่ย่าตายายเราซอยหรือว่านอกล้วยนอนั่นซอยเรา เมื่อนั้นไม่ใช่สีบิดอยู่เนาะต้นกล้วยฮอดเศร้าพี่น้องครับบ่ไปใส่ <laughs> เบิ่งเวลาเวลาครับอาทิตย์พรอำลาพาจากพี่น้องบอกไปไปซะก่อน จะได้นำเอ่อเรื่องเล่าครับ มาฝากมาตอนพี่น้องเล็กๆน้อยๆครับมีสาระในบ่มีสาระเด้นะพี่น้องเนาะอย่าวิชาการหลายนะครับมามาฝากครับตอนมื้อนี้ก็นำเรื่องของพระผงพาย พระขุนแผนผงพายกุมารของหลวงปู่ทิมอิสาลิโกนะครับแห่ง วัด ละหารไร่นะครับจังหวัดระยองครับเทพเจ้าแห่ง ตะวันออกถ้าผู้ใดนะครับอยากได้นะครับกะซ้อหาพี่น้องเอามาใส่นะครับ รับรองว่าพุทธคุณเนี่ยสุดยอดกันแล้วกันนะครับเมตตาแคล้วขาดโคกพัน หรือเอาขาควงขาขายรวมด้วยลำด้วยไหวก็ว่ากันไปพี่น้องเนาะเอาเวลาเวลาเมื่อแล้วครับมัก อ่าหรือนะครับอยากติดตามก็กดติดตามน้ำนะครับมวลซืนหัวแซวก็อย่าลืมครับมักก็กดติดตาม กด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ครับ อย่าลืมกดติดตามให้เป็นกำลังใจครับผู้เฮ็ดน้ำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้ครับอาทิตย์พ่อนำลาพระจากพี่น้องปองไปเป็นสกอนคลิปหน้าจังพ่อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องปองไปที่ให้เกียรติรับฟังรับส้มรับเบิงนะครับทางช่องนี้ครับอ่าหรือว่าทางรายการเว้าสู่กันฟังอาทิตย์พ่อไปก่อนมืออื่นเออไม่อันมือใดกับพ่อกันไม่กันแล้วกันนะครับกับคลิปหน้าสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ